ซื้อไปเท่าไหร่ทั้งหมด8,000แล้ว
ใช่
เสียงดัง
อืม
น้อง
คุยดิคุยอะไร
เธอรู้ป่ะทำไมเขาถึงดีใจ
อืม
เขาจะมองเห็นสีดำคือโทรศัพท์ของเธอนะ
เออ
แต่ไม่มีสีขาวให้เขาดูไง
เออ
แต่ไม่รู้จะดูสีขาวกับสีดำไงชอบอันไหน
อื ม แอะ
ต้องซื้ออะไรที่เป็นสีขาวกับสีดำให้เขาดู
อืม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
คอแห้งเนี่ย
<laughs> กินน้ำไหมลูกกินน้ำไหม
ปวดท้องจังเลย
แม่เอาน้ำให้หน่อยดิ โอ้ แม่งมีซาวแท็กอีก
จับมาหาอยู่ ไปจับมาหาหีน้องไม่เห็นตดเลย
กินนมกินน้ำนะครับ ก็แห้ง ไม่เอาออก อีกแล้ว เฮ้ย
หนาวพ่อมันโดนพัดลม โดนพัดลม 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 ตอนนี้ยังไม่ขึ้น